ห่อไปห่อไปตำรวจมาแล้วเร็ว
ๆผมก่อน
ใครเอาศพไปก่อน
ตายแล้วเอาศพไปเอาศพไปห่อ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 
1,000ผมยังไม่คืนเพราะลุงสอน
น้ำมันพี่หมดว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงไปยืมคนอื่นกูไม่ได้สอนให้มึงติดหนี้เปล่าวะอย่าลืมชุบนะทุกคน
เล่นแพ็กกันแพ็กกันไม่ต้องแยกไกล
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูเล่นปืนให้ง่ายๆ
อย่าแยกไกลอย่าแยกไกล
หน่อยเหี้ยทอนหน่อยสัตว์ทอนหน่อยไป
เซิร์ฟเซิร์ฟล็อกรถหน่อย
เล่นใกล้ๆกันนะอย่าเล่นไกล
เซิร์ฟ
ไปเข้าไป
เหี้ยมันออกไม่ได้มาโห ลงได้ป่ะ
เข้าไปเล่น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 เดี๋ยวยิงให้ เข้าไปเล่น อย่าไปยิงตัวที่มันตีกันอยู่อย่าไปยิงตัวที่มันตีตัวที่มันแบบไม่ได้ตีอ่ะ
ดูตัวชุบด้วยดูตัวชุบด้วย
ตัวชุบดูดี
ๆตาย
ชุบอยู่ชุบอยู่ครบหน่อยเฮ้ย จุกวนกูหน่อยจุกวนกูหน่อย
ตายเฮ้ยช่วยตรงนี้หน่อย
ไป
มาหัวเตือนมาหัวเตือน
ประตูมันเยอะนะ
กระต่ายเด้ง
โทษทีลงทอม
ห่อได้ห่อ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 ห่อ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  เร็วๆเดี๋ยวตำรวจมาได้หมดได้หมด
พ่อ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 
แทงไปบ๊อบ
ไปคบว่าพี่หน่อย
ตายแล้ว
มึงเห็นในหัวแดงไหมเนี่ยมันจะเข้าเพื่อนเนี่ย ใครปากฉลามเล่นอย่างนี้พี่ชุบไปก่อน
ห่อไปห่อไปตำรวจมาแล้วเร็ว
ๆผมก่อน
ใครเอาศพไปก่อน
ตายแล้วเอาศพไปเอาศพไปห่อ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 คนเดียวไปไม่ต้องตีแล้วปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยไปห่อ
บอสบอสที่ผมชุบบอส
ชุบมาดีแล้ว ชุบมาดีแล้วชุบมาดีแล้วห่อเลยห่อเลยห่อเลย
แล้ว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 
ไอ้กูชุบแล้วไม่ได้ยินป้ามึงแคนเซิล
ไปห่อไป
เดินเดินเดินมาดิ
กูอยู่ไหนไอ้บอส
เอาปืนถือปืนไว้รอยิงตำรวจถือปืนไว้รอยิงตำรวจ
เซิร์ฟ หายแล้วไอ้เหี้ยรถไม่มี
เอาเพื่อนออกเอาเพื่อนออก
เดี๋ยวเอารถมารับไปเอารถมารับใครได้รถแล้วไปรถไปรับเพื่อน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 
ไอ้โมโห
สั่งห้างเอารถไปรับเพื่อนเอารถไปรับเพื่อนห่อ
มึงหน้าใครทิ้งไว้
ไปเลยไปเลยไปเลยผมหาย
แหวว
จบหลุดเหรอ
ไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนขึ้นรถเดี๋ยวกูโค้มให้
ต้องไปว่ะชี คุณครูไป
ให้มีรถมันนี่กันก็ได้
ต้องไปก่อนกูอุ้ม
ขึ้นมาได้ขึ้นไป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 ขึ้นได้ขึ้นได้ รถตำรวจเล่นได้รถตำรวจเล่นได้รถตำรวจเล่นได้ เฮ้ยแล้วไม่ล้มไว้ไอ้เหี้ย
ยากันเทเซอร์ยากันเทเซอร์ยากันเทเซอร์
ขึ้นได้รถตำรวจเล่นได้ไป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  ใครไม่ได้ห่อไปห่อใครไม่ได้ห่อไปห่อใครไม่ได้ห่อไปห่อ ไปห่อกูไอ้นี่ได้มึงไม่ห่อไอ้สมไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว ปืนยิงมันดิ
ไปยังกูไปด้วย
ไปไปไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปไปไป โอ้โหเหี้ยที่ซ่อมรถกูบ่มี ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย คนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ยน้ำมันก็หมดโอ้ให้ตายเถอะเซอร์เลอร์ ปล้นไม่ได้ ปล้นไม่ได้ ตกใจหมดไอ้เหี้ย ไม่ใช่แก๊งเรานะ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity.